สวัสดีครับท่านผู้ชม หากพูดถึงอากาศยานที่กองทัพอากาศไทยเลือกที่จะจัดหาแทนเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก นั่นก็คือเครื่องบินรบแบบ จา สามสิบเก้า Gripen ซึ่งกองทัพอากาศไทยก็พยายามจะโชว์ศักยภาพครับว่าเครื่องบินรบแบบดังกล่าวมีความคล่องตัว สามารถรองรับได้หลายภารกิจ แถมกำลังจะโชว์ความสามารถในการลงจอดได้บนรันเวย์ด้วยการปรับให้ถนนในเมืองไทยเป็นรันเวย์อีกด้วย โดยการบินขึ้นลงบนถนนไฮเวย์นั้น บริษัทผู้ผลิตได้ทดสอบ และนำเสนอกับกองทัพอากาศไทย แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของการบินขึ้นและลงบนถนนที่รถยนต์ใช้วิ่งได้ หากเกิดเหตุสนามบินถูกทำลาย ซึ่งเครื่องบินขับไล่ Gripen ใช้ทางวิ่งสั้นมากเพียงไม่เกิน แปดร้อย เมตร จากการทดสอบการบินขึ้นลงบนถนนของ Gripen ของนักบินประเทศสวีเดน พวกเขาใช้ทางวิ่งระยะทางเพียง ห้าร้อย เมตร ในการ landing และระยะทางวิ่งขึ้น สี่ร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งการขึ้นลงบนรันเวย์พื้นถนนนั้นครับ ความจริงแล้วเครื่องบินรบแบบอื่นก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ สิบหก ก็สามารถทำได้ครับ อีกอย่างการใช้รันเวย์พื้นถนนก็ใช่ว่าจะทำได้กับท้องถนนทุกเส้น เพราะถนนที่ใช้เป็นรันเวย์ได้ จะต้องเป็นถนนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ หรืออย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมเช่น มีความเรียบเพียงพอ มีความแข็งแรงสามารถรองรับแรงกระแทกของเครื่องบินได้ ไม่มีเสาไฟฟ้า เสาไฟ ต้นไม้ รั้ว หรือสิ่งกีดขวางที่จะทำอันตรายต่ออากาศยาน มีทางตรงยาวเพียงพอ มีที่ว่างเพียงพอที่จะรองรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินได้เป็นต้น ดังนั้น มันทำให้การขึ้นลงถนน ไม่ใช่นึกจะขึ้นลงตรงไหนก็ได้ครับ ส่วนมากแล้ว ถนนที่จะใช้เป็นจุดขึ้นลง จะต้องกำหนดและเตรียมการไว้ล่วงหน้า และถ้าเตรียมการทั้งหมดนี้แล้ว ก็สามารถนำเครื่องบินขับไล่แบบอื่นมาบินขึ้นลงได้เช่นกัน ประการต่อมา หากไทยเราเกิดสงคราม ประเทศไทยมีสนามบินมากมายครับ ที่สามารถรองรับเครื่องบินรบได้ นี่ยังไม่นับสนามบินร้างอีกนะครับ ตัวอย่างเช่น สนามบินที่เลิงนกทา จังหวัดยโสธร ที่ปัจจุบันใช้เป็นลานตากข้าว ความยาวประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร นอกจากนี้ไทยเราหากเกิดสงครามขึ้นจริง ประเทศเพื่อนบ้านก็คงมีศักยภาพทำลายสนามบินทั่วประเทศ พร้อมกันได้หลายแห่งไม่ได้ง่ายๆ ดังนั้น ความสามารถในการขึ้นลงรันเวย์จากถนน จึงไม่มีความจำเป็นถึงขนาดต้องนำมาเป็นประเด็นหลัก แต่อย่างว่าล่ะครับ หากทัพอากาศต้องการสาธิตถึงความสามารถดังกล่าว ก็เป็นเรื่องที่ดี ถือว่าเป็นการสร้างขีดความสามารถแบบใหม่ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์มากขึ้นในแง่ของความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน รวมถึงทางเลือกในการมีจุดบินสำรอง ในกรณีที่สนามบินหลักถูกโจมตีทั้งหมดจริงๆ ซึ่งก็เริ่มมีการสาธิตทดสอบ การ take off และ landing ของเครื่องบิน Gripen ของทัพอากาศไทยแล้วครับ โดยฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบิน เจ็ด นำสองเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ ยี่สิบ ก กิฟเฟนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังสนามบินกองบิน ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีความยาวเพียง หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุต หรือราว สองพัน เมตร เพื่อฝึกทดสอบการวางกำลังและฝึกการบินขึ้นลง สนามบินที่มีระยะทางวิ่งสั้น โดยผลการปฏิบัติงานกิฟเฟนสามารถลงสนามบินแบบ Short Field Landing ใช้ระยะทาง สองพันหนึ่งร้อย ฟุต หรือราว หกร้อยห้าสิบ เมตร อย่างไรก็ตามการซื้อเครื่องบินรบแบบกิฟเฟนส่วนตัวแอดมินมองว่ามันเป็นการไม่อุดหนุนสินค้าของสหรัฐอเมริกาท่ามกลางการมาของทรัมป์ผู้เป็นนักธุรกิจมองเรื่องกำไรขาดทุน โดยไทยเกินดุลสหรัฐประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านล้านบาทต่อปี ขณะขาดดุลจีนที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นหกสิบเอ็ด ล้านล้านบาทต่อปี ซึ่งประเทศที่เราเกินดุลเราไม่อุดหนุนสินค้าเขา ในขณะที่เราขาดดุลจีนเรายังอุดหนุนสินค้าเขาอย่างต่อเนื่องแถมสนับสนุนให้จีนมาลงทุนในบ้านเราอีก หากถามว่าไทยเราจะส่งอะไรไปค้าขายกับจีนที่มีจำนวนประชากรมหาศาล บอกเลยครับว่าแทบจะไม่มีสินค้าใดไปสู้กับจีนได้ ในขณะที่สินค้าที่นำไปขายให้กับสหรัฐอเมริกาจนเกินดุลได้กำไรตอนนี้ สหรัฐอเมริกากำลังจะหามาตรการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยที่จัดอยู่ในกลุ่มมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากได้ดุลการค้าสหรัฐมาอย่างต่อเนื่องทำให้กระทรวงพาณิชย์ต้องหาทางรับมือ โดยเฉพาะในยุคที่สหรัฐอเมริกากำลังประกาศสงครามการค้ากับจีน จากการวิเคราะห์ของกระทรวงพาณิชย์ นายพูนพงษ์ นัยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า โฆษกกระทรวงพาณิชย์ชี้ว่า กลุ่มสินค้าไทยที่มีความเสี่ยงอาจถูกสหรัฐใช้มาตรการทางภาษี มีประมาณ ยี่สิบเก้า กลุ่มสินค้าเนื่องจากพบสถิติการค้าที่สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้ากับไทยมากขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสินค้าดังกล่าวประกอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบ เครื่องโทรศัพท์มือถือ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ และอุปกรณ์กึ่งตัวนำแบบไวแสงหรือโซลาร์เซลล์ ยางนอกชนิดอัดลมที่เป็นของใหม่ หม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องเปลี่ยนไฟฟ้าชนิดอยู่คงที่ เครื่องปรับอากาศ เครื่องพิมพ์ที่ป้อนกระดาษเป็นม้วน เครื่องส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ วงจรรวมอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเพชรพลอยและรูปพรรณและส่วนประกอบ นอกจากนั้นครับ ยังมีรายการกลุ่มสินค้าอื่นที่อาจมีความเสี่ยงโดนเก็บภาษีเช่นกันเช่น เครื่องจักรไฟฟ้า ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง เฟอร์นิเจอร์ และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมถึงสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปบางรายการเช่น ปลาสด แช่เย็น แช่แข็ง ขนมหวาน ที่ไม่มีส่วนผสมจากโกโก้ ซึ่งต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้น ถือเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย มีสัดส่วนราว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด โดยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยมีมูลค่าส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาที่ ห้ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การนำเข้าจากสหรัฐเป็นแหล่งนำเข้าอันดับสี่ของไทยมีสัดส่วน หกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการนำเข้าทั้งหมดหรือมีมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยไทยเกินดุลค้ากับสหรัฐราว สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ อยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลก ขณะเดียวกัน สหรัฐอเมริกายังจับตาประเทศที่กลุ่มทุนจีนเข้าไปลงทุนตั้งฐานการผลิตเพื่อเลี่ยงสงครามการค้าและมาตรการทางภาษีจากสหรัฐอเมริกา โดยประเทศที่จีนเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมมาก สิบ อันดับแรกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ซาอุดิอาระเบีย มาเลเซีย เวียดนาม โมร็อกโก คาซัคสถาน อียิปต์ อินโดนีเซีย อาร์เจนตินา เซอร์เบีย และเม็กซิโก สำหรับไทยแม้ไม่ติดหนึ่งในสิบ แต่สถิติการเข้ามาลงทุนของกลุ่มทุนจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ระบุการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ เอฟ ดี ไอ อันดับแรกคือจีนที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ตามด้วยสิงคโปร์และสหรัฐอเมริกา ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกคือสิงคโปร์ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท จำนวน สามร้อยห้า โครงการ ตามด้วยจีน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท แปดร้อยสิบ โครงการ และฮ่องกงตามลำดับ โครงการซึ่งการลงทุนของสิงคโปร์ที่สูงขึ้น เกิดจากการลงทุนขนาดใหญ่ของบริษัทที่มีบริษัทแม่เป็นสัญชาติจีนที่ไปจดทะเบียนในสิงคโปร์เพื่อหลบว่าบริษัทของตนไม่ได้เป็นของคนจีน ซึ่งเรื่องนี้ นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีแผนจะนำคณะไปเยือนสหรัฐอเมริกา เพื่อหารือกับผู้บริหารระดับสูงของสหรัฐอเมริกาชุดใหม่ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เพื่อเจรจาขอข้อยกเว้นการขึ้นภาษีสินค้าจากไทย ซึ่งจะได้ผลหรือเปล่า เพราะจะเอาอะไรไปต่อรองกับทรัมป์ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ